ดูค่ะทุกคน ต้นดอกหญ้าหูแมวนะคะ คือเยอะมาก อันนี้ต้นเขานะคะทุกคน นี่คือต้นเขา หญ้าหูแมวนะ จะมีใบโคนๆนะคะ คือขึ้นตามสนามหญ้านะ ดอกเยอะมากค่ะทุกคน อ่อนๆ เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะทุกคน สวยมากเลย เยอะมาก กำลังขึ้น กำลังงามนะคะ เต็มทุ่งเลย เต็มทุ่งเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องนางมองเห็นหรือเปล่านะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากจ้ะ ทำยังไงถึงจะเห็น เออ โอ้โอ้โอ้ เต็มทุ่งเลยค่ะทุกคน เต็มทุ่ง เยอะมากๆ